และนี่คือพัดลมระบายความร้อนโทรศัพท์มือถือ ลองวัดที่พัดลมระบายความร้อนเลยนะครับ 21.9 สาย gaming สายดูหนังฟังเพลงต้องมีแล้วแปนบล็อกกัน แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี นี่เลยครับ พัดลมระบายความร้อนรุ่น X111 พร้อมกับก้อนแบตเตอรี่ขนาด 1,800 มิลลิแอมป์สายชาร์จแบบ Type C แผ่นโลหะ 1 แผ่น และคู่มือ ตรงนี้จะเป็นแผงทำความเย็นนะครับ ช่องเสียบสายแบบ Type C ตรงนี้เป็นพัดลมระบายอากาศ ส่วนนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 1,800 มิลลิแอมป์อันนี้เป็นทางด้านบน อันนี้เป็นทางด้านล่าง วิธีการใช้งานก็ไม่ยาก เราก็นำแบตเตอรี่วางลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้ จะเป็นระบบแม่เหล็กดูดนะ และตัวเครื่องเนี่ยทำงานทันทีนะครับ มีไฟ RGB สวยแบบนี้ด้วย มีตัวเลขบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือ อันนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ส่วนปุ่มนี้ปุ่มปรับความเย็น สามารถปรับความเย็นได้ทั้งหมด 7 ระดับนะครับ เปิดเครื่องไว้แป๊บเดียวตอนนี้ขึ้นเป็นไอเย็นขึ้นมาแล้วนะครับ เราปาดให้ดูเป็นไอน้ำเย็นๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดความเย็นให้ดูนะว่าเย็นเท่าไหร่นะครับ เราวัดอุณหภูมิห้องก่อนนะ ตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 29.1 องศานะครับ ลองวัดที่พัดลมระบายความร้อนเลยนะครับ 21.9 21.7 21.4 ประมาณ 21 นะครับ ค่อนข้างจะเย็นเลยนะครับ วางลงไปบนโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ จะดูดติดโทรศัพท์มือถืออยู่แบบนี้เลยนะครับ ดูดติดแน่นดีเลยนะ ไม่หลุดร่วงง่าย ช่วยการระบายความร้อนโทรศัพท์มือถือได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีสายให้เกะกะด้วย พกพาไปเล่นนอกบ้านได้เลยนะครับ หรือถ้าอยู่บ้านไม่ต้องการใช้แบตเตอรี่ก็แบตออกได้นะครับ แล้วก็เสียบสาย USB แทน สามารถใช้งานได้เช่นกันนะ มีแสงไฟ RGB ติดขึ้นมาสวยแบบนี้เลยนะครับ พัดลมระบายความร้อนก็ทำงานได้ดีเลยนะครับ ต่อไปก็ไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนแล้ว สามารถเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องเลย ส่วนมือถือของท่านใดที่ไม่มีระบบ MagSafe สามารถใช้แผ่นโลหะติดไปด้านหลังเคสได้นะครับ สาย gaming ต้องมีไว้แล้วนะ จากราคาหลักพันลดราคาเหลือเพียง 300 กว่าบาทเท่านั้น มีรับประกันให้ด้วย 6 เดือน กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยไปได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ